บ้านขุนแตะเมื่อ 50 ปีก่อน พื้นที่ทุกตารางเมตร เคยปลูกฝิ่น เคยถูกเผา เคยถูกถางทำไร่เลื่อนลอยมานับศตวรรษ จากพื้นป่าเขียวชอุ่มกลับโล่งเตียน กลายเป็นภูเขาหัวโล้นสุดลูกหูลูกตา เมื่อไม่มีป่า ไม่มีแหล่งทำกิน ไม่มีอาชีพ คุณภาพชีวิตย่ำแย่ หลายคนทิ้งถิ่นฐานลงจากดอย หางานทำในตัวเมือง หลายหน่วยงานพยายามเข้ามากอบกู้วิกฤต แต่กลับประสบกับความล้มเหลว กล้าไม้ที่ปลูกไว้ขาดการดูแล ถ้าไม่เข้าใจปัญหา คงยากที่จะแก้ไข จนในปีพุทธศักราช 2540 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรบ้านขุนแตะ เปรียบดั่งสายฝนชโลมแผ่นดินให้ชุ่มฉ่ำ ภาพความเสื่อมโทรมที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็น ก่อให้เกิดฟาร์มตัวอย่างแห่งแรกของประเทศไทยในเวลาต่อมา ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านขุนแตะ
ครับสวัสดีครับพวกเราทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี
ช่วงแรกไม่มีชาวบ้านคนไหนรู้ว่า ฟาร์มตัวอย่างคืออะไร การสร้างความเข้าใจให้ชาวบ้านเห็นประโยชน์และร่วมมือ ถือเป็นภารกิจสำคัญของเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่อื่นอะที่ไม่ได้
พัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป จากหนึ่งหลังคาเรือน สู่หลายร้อยหลังคาเรือน แม้จะเหนื่อยบ้าง ท้อในบางเวลา แต่พวกเขาก็ยินดีทำหน้าที่ส่องสว่างอยู่กลางป่าดอยเช่นนี้
การระบายนี่จะดี
เพราะทุกคนรู้ดี
ไม่ต้อง
สิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นี้เพื่ออะไร
อ่า
19 ปีผ่านไป โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนแตะ ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการเกษตรบนพื้นที่สูงที่ครบวงจรที่สุด ฟาร์มตัวอย่างบ้านขุนแตะเปรียบเสมือนโรงเรียนของชาวบ้าน ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับไปพัฒนาในพื้นที่ของตน สร้างงานสร้างรายได้ปีละหลายแสนบาท ด้วยหลักการเดียวกัน ปัจจุบันแนวพระราชดำริของพระองค์ได้ขยายผลไปสู่ฟาร์มตัวอย่าง 70 แห่งทั่วประเทศ วันนี้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ หลายคนหันหลังให้ยาเสพติด วัยรุ่นจำนวนไม่น้อยขึ้นดอยกลับมาทำงานที่บ้านเกิด นี่แหละคือเป้าหมาย คือความสำเร็จ คือสิ่งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเล็งเห็นเมื่อ 19 ปีก่อน